สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดแหมมาแล้วนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่อยู่ในความสนใจอย่างยิ่งครับ โดยอย่างยิ่งเรอัลมาดริดแหมเรียกว่าเจอกับทีมหนักๆมาตลอดครับนะฮะที่บาเยิร์นมิวนิกแหมเกมที่ผ่านมาเจอกับอาร์เซนอลก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลนี่ก็จ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกครับนั่นก็กำลังลุ้นกันสนุกเลยกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างฝ่ายต่างก็สามารถที่จะเก็บ 3 แต้มได้นะครับอาร์เซนอลนี่แบบผลงานดีเหลือเกินนะครับตอนแรกนี่นำสเปอร์ไป 3-0 นึกว่าจะงานง่ายแล้วที่ไหนได้ครับครึ่งหลังสเปอร์ฮึดแล้วก็ไล่กลับมาเขา2ลูกเกือบเกือบเหมือนกันครับสำหรับทางด้านอาร์เซนอลนะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าจะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้นะครับ2-0 แต่ว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับกระท่อนกระแท่นครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็อาศัยประสบการณ์ที่มีมากกว่าครับเอาชนะไปได้แม่นอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องเขกกระโหลกตัวเองจริงๆครับพลาดจังหวะเน่งๆไป 2-3 ครั้งนะครับและแถมเกมนี้เขามีการวางแท็กติกด้วยนะครับ ให้หญ้าแห้งนะครับไม่รดน้ำนะครับปล่อยให้หญ้าแห้งทำให้ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อบอลลำบากซึ่งก็ประสบความสำเร็จครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต่อบอลค่อนข้างจะลำบากครับแแต่ว่าก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกันครับระหว่างทางด้านอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่2ทีมแหละนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนี่ก็คงจะต้องหมดหวังไปแล้วนะครับฤดูกาลนี้ก็คงจะได้แค่แชมป์เดียวนะครับเป็นฤดูกาลสุดท้ายของทางด้านเจอร์เกนคล็อป บาเยิร์นมิวนิกเกมที่แล้วเจอกับทางด้านอาร์เซนอลนี่ที่จะสื่อเนี่ยก็คือว่าอาร์เซนอลฟอร์มดีก็จริงนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่พวกเขายังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ไม่เหมือนกับบาเยิร์นมิวนิกไม่เหมือนกับเรอัลมาดริดนะครับนี่คือ2ทีมที่ต้องบอกนะครับว่าโชกโชนมากๆครับพวกเขาได้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายอยู่แล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนักเตะแต่ละคนนี่ก็ล้วนแล้วแต่คือคุ้นเคยอยู่แล้วกับเวทีนี้นะครับระดับโลกด้วยกันทั้งนั้นและอย่างหนึ่งผู้จัดการทีมครับทั้งของบาเยิร์นมิวนิกและก็ของเรอัลมาดริดต่างก็เคยสัมผัสแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว โทมัสทูเคิลถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาก็เป็นผู้จัดการทีมที่มีดีกรีนะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีครับกับบาเยิร์นมิวนิกอาจจะมีพลาดไปบ้างแต่ว่าแหม เกมนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เริ่มที่จะมีข่าวดีกลับมาบ้าง ถ้าหากเช็คข่าวก่อนหน้านี้นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ บาเยิร์นมิวนิกปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะครับโอ้โหเรียกว่า หางว่าวเลยอะนะครับตัวสำคัญสำคัญหลักๆนี่เจ็บกันทั่วหน้าครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรรอยซานเน่ครับแซจินาบรีเนี่ยครับคิงลี่โคมองมูเซล่าเดินลิทไลแมร์ครับแต่ถ้าว่าล่าสุดนี่บางคนเริ่มที่จะกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับที่อาจจะยังคงต้องเช็คอีกทีนึงก็น่าจะเป็นทางด้านเดลิทครับแต่ว่าอย่างทางด้านมูเซล่าเนี่ยอย่างทางด้านซานเน่อย่างเงี้ยครับก็ หายเจ็บแล้วนะครับกลับมาเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วอัลฟองโซเดวีสเกมนี้ก็กลับมาแล้วด้วยนักเตะที่ทางด้านเรอัลมาดริดต้องการอยากจะได้ตัวครับ ถ้ากับว่าฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกก็ค่อนข้างที่จะเริ่ม full team ขึ้นมาบ้างนะครับถึงแม้ว่าอาจจะ เป็นรองเรอัลมาดริดหน่อยๆนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดนี่ต้องบอกนะครับว่าสมบูรณ์ทุกอย่างเลยแต่มีการประกาศนักเตะที่ยกพลมาที่เยอรมันนี่เซอร์ไพรส์ครับมีชื่อของทิบัวคูตัวด้วยมีชื่อของดาบิดอาราบามีชื่อของทางด้านแดนนี่คาบาคาวซึ่ง3นักเตะเหล่านี้เนี่ยคือลงเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คูตัวกับอาราบานี่คือยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ถึงแม้ว่าคูตัวดีจะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้แต่ยังไงก็ตามเกมนี้ไม่ได้ลงเล่นอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับคาราดาบิดอาราบาส่วนแดนนี่คาบาคาวโดนแบนนะครับเกมนี้ลงไม่ได้แต่ว่าคาร์โลอันเชลติก็หนีมาด้วยครับ มาคอยเป็นกำลังใจให้ครับก็เรียกว่าเอาสปิริตของทีมก่อนแล้วกัน ถ้าถามถึง นักเตะนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของความฟิตอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเรอัลมาดริดดีกว่านะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเรอัลมาดริดจะชนะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยอาจารย์จะมา บอกเรอัลมาดริดว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสชนะเหรอไม่ใช่คือแค่บอกว่าถ้าเทียบนักเตะเนี่ยนะครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้สภาพความฟิตของเรอัลมาดริดดีกว่านะครับแล้วก็ได้พักมากกว่าด้วย1วัน2ทีมนี้นี่เจอกันทีไรมีสกอร์ทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสูสีมากๆด้วย ครั้งสุดท้ายนี่ที่มาเล่นที่สนามของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปี 2018 ครับวันที่ 25 เมษายน เรอัลมาดริดบุกมาเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้2-1ครับแต่ว่าฤดูกาลนี้นี่ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาก็มีนักเตะที่ชื่อว่าแฮร์รี่เคนยิงเกิน 40 ประตูเข้าไปแล้วนะครับเป็นตัวความหวังสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัยครับสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็นักเตะทุกคนครับไม่ใช่เฉพาะทางด้านแฮร์รี่เคนแล้วครับทุกคนนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่มีความสามารถด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้ถ้าเราไปลองคาดการณ์ดูนะครับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาน่าที่จะส่งใครลงสนามบ้างทางผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนอยเออร์นะครับกองหลังอัลฟอนโซเดวิสลงไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับคิมิชยืนขวาครับคู่เซนเตอร์น่าจะใช้ทางด้านคิมมินแจกับเอริกไดเออร์นะครับต้องรอเช็คสภาพความฟิตของเดลิสแต่ว่าคงจะต้องเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับถ้าหากเดลิสจะสามารถลงเล่นได้นะครับน่าจะเป็นมินแจกับทางด้านไดเออร์นี่แหละครับ ในขณะที่คู่ มิดฟิลด์2ตัวตรงกลางนี่ก็จะเป็นทางด้านพัฟโลวิกนะครับกับทางด้านเรรอยกอเรสกา3คนแนวรุกครับมูเซล่านะครับมุลเลอร์แล้วก็อีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะหายเจ็บกลับมาหรือเปล่าล่ะครับซาเน่จินาบรีนะครับจะได้ลงเล่นไหมถ้า2คนนี้นี่ผ่านความฟิตก็อาจจะ1ใน2คนนี้ลงเล่นนะครับอีกคนนึง ที่พร้อมจะลงสนามแทนทั้งคู่อยู่แล้วก็คือทางด้านมาเทสเทลนะครับลงเล่นในด้านขวาครับแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นทางด้านแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนี่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกดไปแล้ว7ประตูนะครับเป็นรองดาวซันโวอยู่ก็คั่วกันกับทางด้าน mbappe ครับ mbappe ดียิงไปแล้ว8ประตูฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คว้าแชมป์ลีกเอิง 100% แล้วนะครับคะแนนทิ้งขาดไปแล้วนะครับหลังจากคู่แข่งพลาดเอง เอาทีนี้ฝั่งของทางด้านเรอัลมาดริดล่ะก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากกว่าครับ ผู้รักษาประตูเป็นอังเดรลูนินครับผู้รักษาประตูที่เซฟจุดโทษให้กับเรอัลมาดริดเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้านซ้ายจะให้ทางด้านเมนดี้ครับลงเล่นนะครับด้านขวาก็ไม่มีทางด้านเดนดี้คาบาคาวก็ส่งทางด้านลูคัสบาสเคสครับลงเล่นในตำแหน่งนี้คู่เซนเตอร์อันน่าสนใจนะครับเพราะว่าแฟนบอลของเรอัลมาดริดบอกว่าอ่ะเกมที่แล้วมิลิเตามาแล้วเกมนี้น่าจะเป็นทางด้านมิลิเตานะยืนคู่กับรูดิเกอร์แต่สื่อนี่ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับว่าคาร์โลอันเชล็ตติจะให้ทางด้านมิลิเตาลงเล่นครับคาดว่าจะถอยชูเอมานี่ครับลงมายืนคู่กันกับทางด้านรูดิเกอร์เพราะว่าอาศัยความแข็งแกร่งของชูเอเมนี่ครับแหมต้องตันไว้หน่อยนะครับโหนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนนี่มีทั้งความเร็วแล้วก็มีทั้งความแข็งแกร่งครับก็จะเอาชูเอเมนี่เนี่ยกับรูดิเกอร์เนี่ยนะครับมาคอยประกบ ในขณะที่มิดฟิลด์ครับก็จะใช้ทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้นะครับโทนี่โครสอดีตนักเตะเก่าของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากมายนะครับอีกหนึ่งคนครับ ก็เป็นทางด้านคามาวิงก้าแหมคามาวิงก้านี่ก็จะต้องไปตันกับทางด้านมูเซล่าหน่อยนะอย่าให้มูเซล่ามีพื้นที่เล่นนะครับในขณะที่แมตจะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันแมตฝั่งหนึ่งมีโทมัสมุลเลอร์อีกฝั่งหนึ่งมีโทนี่โครสเรียกว่าเป็น มันสมองของทั้งสองทีมครับแต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกนี่ไม่แน่เหมือนกันนะโทมัสทูเคิลนี่เราเห็นมาหลายเกมแล้วครับบางทีนี่ไม่ส่งโทมัสมุลเลอร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่เกมนี้คงต้องอาศัยประสบการณ์ของมุลเลอร์จะได้เห็นมุลเลอร์กับโทนี่โครสเนี่ยครับลงมาประชันความสามารถกันประชันมันสมองกันครับ ที่แนวรุกครับแน่นอนครับลงตัวแน่นอนอยู่แล้วสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดจูดเบลลิงแฮมครับ ก็จะลงมาคอยเป็นคนจ่ายบอลสวยๆทำแอสซิสต์สวยๆนะครับให้กับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้ครับก็ต้องอาศัยความเร็วครับคือเห็นนะครับว่าจุดอ่อนของบาเยิร์นมิวนิกคือคู่เซนเตอร์นี่ หลุดบ่อยมากๆนะครับดูมาหลายเกมแล้วสำหรับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเกมไหนหลุดนี่หลุดเละเลยครับทั้งมินแจนะครับทั้งทางด้านเอริกไดเออร์เจอความเร็วของวินิซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้นี่จะเอาอยู่หรือเปล่าฝั่งของโทมัสทูเคิลนี่ก็คงจะต้องบอกนักเตะกองหลังครับซ้ายขวานี่ว่าอย่าดันสูงนะครับเพราะว่าถ้าดันสูงเนี่ยแหมเดี๋ยวอาจจะเปิดพื้นที่ว่างให้ทางด้านวินนี่กับโรดี้ครับสองคนนี้อาศัยความเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็สไตล์ของเรอัลมาดริดก็คือ counter attack บาเยิร์นมิวนิกนี่เน้นครองเกมครับส่วนเรอัลมาดริดนี่เน้น counter attack แล้วทีนี้ความน่าจะเป็นล่ะนะครับสื่อเมืองนอกมองกันยังไง ต้องบอกครับว่าสูสีกันมากๆครับ สื่อนี่เขามองนะครับว่าถ้าหากชนะเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเรอัลมาดริดอยู่หน่อยหน่อยหน่อยเดียวนะไม่เยอะด้วยนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเล่นในบ้านของตัวเองนี่สภาพสนามบรรยากาศดีได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ จะต้องเอาชนะเรอัลมาดริดให้ได้นะครับเพราะว่ากลับไปเล่นที่บ้านของเรอัลมาดริดเนี่ยแหมตรงนั้นอาจจะเสียเปรียบนะครับเล่นในบ้านแหมก็แน่นอนครับมีแฟนบอลหนุนหลังครับแล้วก็บรรยากาศที่สนามของเยอรมันนี่ทุกสนามครับ แหมต้องบอกนะครับว่า เชียร์นี่มันกว่าลีกอื่นๆด้วยนะครับเราไปดูได้เลยนะครับพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยครับลาลีก้าอย่างเงี้ยครับแม้ถ้าหากวัดเรื่องของแฟนบอลนะครับบรรยากาศในสนามนี่เยอรมันกินขาดเลยนะครับพวกสนามใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของทางด้านดอร์ทมุนด์อย่างเงี้ยครับของทางด้านบาเยิร์นของทางด้านเลเวอร์เนี่ยโห แฟนบอลนี่คลั่งไคล้สุดๆเชียร์กันแบบเอาเป็นเอาตายเลยครับ ตัวอาจารย์เองก็คงจะไม่สามารถไปทายสกอร์อะไรได้นะครับเพราะว่าดูไม่ออกจริงๆนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย ชัยชนะจะตกอยู่กับฝ่ายไหนครับแต่ก็เหมือนเดิมครับคือถ้าถามว่าเชียร์ใครนี่ก็เชียร์ทางด้านเรอัลมาดริดนะครับแต่ย้ำนะครับว่าไม่กล้าพูดแล้วครับว่า ชัยชนะเนี่ยจะเป็นของทีมไหนครับเราก็ไปตามลุ้นกันแล้วกันครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ